ไปทำงาน
มาลงลงลงเออ
เอ อ อะไรเนี่ย เอา ป๊าป๊าไปทำงานลูก
เอ้ามาทำไม
โอ้ยวิ่งตาม
วิ่งมาทำไม
ไปทำงานโอ้ยป๊าป๊าไปทำงานลูก
ไปทำงาน เฝ้าบ้านวันนี้เฝ้าบ้านไปเฝ้าบ้านไป
อยู่กับแม่อยู่กับแม่
อุ้ย อยู่กับแม่ไป
อยู่กับแม่ เอาพ่อดู
ไม่ต้องตามมา
โอ้โห <laughs> ทำงาน
เหมือนหมาเลย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนอะจุ๊บป๊าป๊าก่อนอะ
มาจุ๊บก่อนนะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อุ้ย
ไปทำงานนะ ไปเฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน อยู่กับแม่เอาลงลงลง
ลงก่อนอยู่กับแม่ บอก เคยเห็นแต่หมา ป๊าป๊าทำงานลูก